ใครกำลังสนใจหุ้นกู้ดิจิทัลออกใหม่นะคะ อันนี้เป็นของบางจากที่เราสามารถซื้อขายได้ง่ายๆในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะ เดี๋ยวคลิปนี้ธัญสรุปให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับธัญอีกแล้วนะคะ ในช่อง Than Money Trick เดี๋ยววันนี้นะคะธัญจะมาสรุปหุ้นกู้ดิจิทัลออกใหม่ล่าสุดนะคะ อันนี้เป็นของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน หรือผู้ให้บริการปั๊มบางจากที่เราคุ้นเคยกันนะคะเขาก็ออกหุ้นกู้มา 1 ชุด แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ และเขาก็จะจำหน่ายในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะใน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้ในวันที่ 18 ตุลาคม 2565 เดี๋ยวธัญรวบรวมข้อมูลสำคัญให้เพื่อนๆจะได้มีเวลาไปพิจารณาก่อนที่เราจะเริ่มต้นลงทุนนะคะก่อนที่จะไปฟังใครชื่นชอบเรื่องการลงทุนสไตล์เข้าใจง่ายๆที่ธัญสรุปอัปเดตมาให้แบบนี้นะคะฝากกดไลค์นะแล้วเดี๋ยวมีหุ้นกู้อะไรน่าสนใจออกใหม่ธัญจะนำมาสรุปรีวิวให้อีกเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะมีคนถามธัญเข้ามาหลายคนนะคะว่าช่วงนี้มีหุ้นกู้ออกมาใหม่เยอะแยะไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลหรือว่าหุ้นกู้แบบปกติเราจะมีเทคนิคในการลงทุนหรือว่าซื้อหุ้นกู้ยังไงนะคะให้เราไม่ขาดทุนต้องบอกว่าการขาดทุนของหุ้นกู้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในกรณีเดียวก็คือหุ้นกู้เกิด default นะคะตรงนี้หมายความว่าพอถึงกำหนดนะหรือว่าครบอายุของหุ้นกู้ตรงนี้บริษัทผู้ออกหุ้นกู้เนี่ยเขาไม่ชำระคืนเงินต้นให้กับเรานะคะหรือว่าไม่จ่ายเงินคืนให้กับเรานั่นเองอันนี้ก็เรียกว่าเป็นความเสี่ยงนะคะของการลงทุนในหุ้นกู้ค่ะเปรียบเลยให้เข้าใจง่ายๆนะคะความเสี่ยงก็คือเราเนี่ยจะไม่ได้เงินคืนก็เหมือนกับเราเนี่ยเวลาจะให้เงินใครยืมสักคนนะคะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนใกล้ตัวตรงนี้เวลาเราจะให้เขายืมเราก็จะต้องประเมินถูกไหมคะว่าคนคนนี้จะมีโอกาสคืนหนี้เราตรงเวลาไหมจะเบี้ยวเราหรือเปล่านะคะตรงนี้จะคำนวณได้หรือว่าดูได้จากอะไรเพื่อนๆก็จะต้องดูว่าคนนี้เขามีรายได้เป็นยังไงนะคะนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงเคยมีประวัติในการยืมแล้วไม่คืนหรือเปล่านะตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะเวลาเราจะลงทุนในหุ้นกู้เราก็จะต้องตรวจสอบส่วนนี้นะของกิจการหรือว่าผู้ออกหุ้นกู้ให้ดีด้วยค่ะซึ่งวิธีการเลือกหุ้นกู้นะคะที่เสี่ยงต่อการ default หรือว่าผิดนัดชำระหนี้น้อยที่สุดนะคะตรงนี้เราก็จะต้องดูนะหรือว่าคัดเลือกเฉพาะหุ้นกู้ที่เป็น investment grade นะคะหรือว่าเกรดอยู่ที่ Triple B ลบขึ้นไปนะคะแล้วก็อย่าลืมเช็คประวัติว่าผู้ออกหุ้นกู้รายนั้นๆเคยมีประวัติผิดนัดชำระหนี้หรือไม่นะคะถ้าไม่มีก็อุ่นใจได้อีกขั้นหนึ่งรวมถึงเราก็ต้องดูกิจการนะคะดูรายรับนะของเขาว่ากิจการของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างจะมีเงินมาคืนเราหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็คือเบื้องต้นนะเวลาเราจะเลือกนะคะหรือว่าสแกนหุ้นกู้ที่เราจะไปลงทุนค่ะการลงทุนในหุ้นกู้นะคะเรียกว่าเป็นการลงทุนที่ได้ passive income นะคะก็คือเราเนี่ยเอาเงินไปซื้อหุ้นกู้นะคะก็เหมือนว่าเราเอาเงินไปให้กิจการของเขายืมนะคะและระหว่างทางที่เขายืมเราไปนะตรงนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะเขาก็จ่ายดอกเบี้ยให้กับเราเป็นสิ่งตอบแทนนะคะตรงนี้ดอกเบี้ยก็ได้รับมาเรื่อยๆแล้วพอถึงปลายทางนะคะหรือว่าครบกำหนดสัญญาที่เขาบอกว่าเขาจะยืมเงินเราไปตรงนี้เขาก็จะคืนเป็นเงินต้นให้กับเรานะคะแต่ว่าการซื้อหุ้นกู้นะหรือว่าลงทุนในหุ้นกู้ดอกเบี้ยที่เราได้รับนะคะก็จะต้องเสียภาษีหักณที่จ่าย 15% นะคะก่อนที่เงินจะถึงเราด้วยนะยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าดอกเบี้ยได้100ตรงนี้เขาก็จะหักเอาไว้15บาทหักหน้าที่จ่ายไว้ก่อนและที่เหลือเนี่ยถึงจะเข้ามาในกระเป๋าของเราค่ะแล้ววันนี้นะคะที่ธัญจะมาสรุปก็คือหุ้นกู้ดิจิทัลออกใหม่ล่าสุดนะคะเป็นของบางจากตรงนี้นะคะเขาก็อยู่ในระดับ investment grade เกรดของหุ้นกู้ก็คือ A ลบและคำว่าหุ้นกู้ดิจิทัลก็คือซื้อขายได้บนแอปพลิเคชันนะคะในที่นี้ก็คือซื้อขายบนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะจากธนาคารกรุงไทยตรงนี้เราสามารถเริ่มต้นด้วยเงินหลักพันได้นะคะปกติแล้วถ้าเป็นหุ้นกู้แบบทั่วไปเนี่ยจะสตาร์ทนะคะหรือว่าเริ่มต้นกันที่หลักแสนเลยทีเดียวตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เราเข้าถึงการลงทุนนะคะแล้วก็รายย่อยสามารถมี passive income ได้นะและเดี๋ยวธัญขอสรุปแบบสั้นๆนะคะว่าบางจากหรือว่าผู้ออกหุ้นกู้ในครั้งนี้เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะเพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่กำลังสนใจกำลังหาข้อมูลอยู่ว่าเขาประกอบกิจการหรือว่าทำอะไรบ้างค่ะผู้ออกหุ้นกู้ในครั้งนี้นะคะก็คือบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือที่เราคุ้นเคยกันในนามบางจากนะคะตรงนี้ก็จะมี5กลุ่มธุรกิจหลักด้วยกันค่ะกลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มธุรกิจการตลาดนะคะตรงนี้เขาก็จะจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นนะคะผ่านสถานีบริการน้ำมันบางจากกว่า 1,300 แห่งทั่วประเทศนะคะโดยมีส่วนแบ่งการตลาดมากเป็นอันดับที่2ของประเทศค่ะ2นะคะกลุ่มธุรกิจโรงกลั่นแล้วก็การค้าน้ำมันนะคะก็จะมีโรงกลั่นที่ทันสมัยมีกำลังการผลิตสูงสุด 120,000 บาร์เรลต่อวัน3นะคะก็คือกลุ่มธุรกิจพลังงานไฟฟ้าสีเขียวนะคะมีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์พลังน้ำแล้วก็พลังลมนะคะทั้งในแล้วก็นอกประเทศค่ะ4นะคะกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพมีการผลิตและจำหน่ายเชื้อเพลิงชีวภาพที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะมีกำลังการผลิตกว่า 1.6 ล้านลิตรต่อวันนะคะและสุดท้ายธุรกิจที่5ก็คือกลุ่มธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติและธุรกิจใหม่นะคะเช่นธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูรายละเอียดของหุ้นกู้ชุดนี้กันนะคะบริษัทบางจากครั้งนี้ก็ออกหุ้นกู้1ชุดนะคะคาดว่าจะเสนอขายนะคะเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันแล้วก็มีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะคะวงเงินในการจำหน่ายก็คือ 3,000 ล้านบาทค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะเริ่มต้นกันที่อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะคะตรงนี้จัดโดย Tris Rating นะคะจัดไปเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2565 นะคะตรงนี้ก็อยู่ในระดับ A ลบแนวโน้มคงที่นะคะถือว่าอยู่ในระดับ investment grade นั่นเองนะตามภาพที่เพื่อนๆเห็นนะคะอันดับเครดิตของหุ้นกู้เนี่ยจะถูกแบ่งเป็น 2 จำพวกใหญ่ๆนะคะก็คือ investment grade ตั้งแต่ Triple A ลงมาจนถึง Triple B ลบนะคะแล้วก็ speculative grade ตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงสูงหน่อยนะคะใครอยากจะลงทุนในหุ้นกู้ที่ความเสี่ยงไม่สูงนะคะแล้วก็เป็นหลักในการพิจารณานะเพื่อนๆก็ลองดูในที่อยู่ในระดับ investment grade นะคะจะความเสี่ยงต่ำกว่าอายุของหุ้นกู้นะคะตรงนี้ออกมาชุดเดียวเลยก็คืออายุ 4 ปีครบกำหนดในวันที่ 21 ตุลาคม 2569 นะคะอัตราดอกเบี้ยตรงนี้เขาให้แบบคงที่นะอยู่ที่ 3.6% ต่อปีนะคะการจ่ายดอกเบี้ยก็คือจ่ายให้เราทุก 6 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้นะคะเวลาเราซื้อแล้วทุก 6 เดือนเราจะได้รับดอกเบี้ยไปเรื่อยๆพอครบ 4 ปีเราก็ได้เงินต้นของเราคืนนะคะการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยงวดแรกนะคะจะได้ในวันที่ 21 เมษายน 2566 นะคะโดยดอกเบี้ยตรงนี้เหมือนที่บอกก็คือดอกเบี้ยที่เราได้รับจากการลงทุนในหุ้นกู้ก็จะมีการเสียภาษีหักณที่จ่าย 15% ด้วยค่ะสำหรับภาษีหักณที่จ่ายนะคะตรงนี้ใครที่ลงทุนในหุ้นกู้ดิจิทัลและรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังฐานภาษีไม่ถึงนะตรงนี้เราสามารถเรียกคืนได้นะคะมีใครอยากดูคลิปไหมคะถ้ามีใครอยากดูพิมพ์คำว่าอยากดูให้หน่อยเดี๋ยวธัญจะสรุปให้เป็นวิธีง่ายๆว่า step ในการเรียกคืนภาษีเนี่ยเราจะต้องดูแบบไหนและเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะใครอยากดูพิมพ์คำว่าอยากดูแล้วเดี๋ยวธัญจะมาทำให้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ยังฐานภาษียังไม่สูงแล้วก็การเรียกคืนเนี่ยจะคุ้มค่ามากกว่านะคะวัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้นะคะก็ใช้เพื่อเป็นเงินหมุนเวียนในกิจการนะคะราคาของหุ้นกู้เนี่ยหน่วยละ 1,000 บาทนะคะการจองซื้อขั้นต่ำก็คือ 5,000 บาท หรือว่า 5 หน่วยนะคะแล้วก็ทวีคูณครั้งละ 5,000 บาท ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆจะซื้อขั้นต่ำเลยชุดนี้ก็จะต้องซื้อ 5,000 บาทแต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อมากหน่อยก็ขยับขึ้นไปแล้วแต่ว่าเราอยากจะซื้อเท่าไหร่นะคะเช่น 10,000 บาท 15,000 บาท 25,000 บาท เป็นต้นนะคะแล้วก็ใน 1 รายหรือว่า 1 คนเนี่ยจะซื้อได้สูงสุดไม่เกิน 50 ล้านบาทนะคะสำหรับใครที่สนใจการจองซื้อหุ้นกู้ดิจิทัลบางจากชุดนี้นะคะเราจะต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะถือสัญชาติไทยเพียงสัญชาติเดียวนะคะแล้วก็มีภูมิลำเนาและถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นค่ะสำหรับช่องทางในการจองซื้อนะคะก็เปิดให้ซื้อขายบน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะตรงนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเรายังไม่เคยเข้าไปใน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้ต้องทำอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวธัญจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะธัญเคยทำคลิปสรุปรีวิวเอาไว้ให้แล้วแบบสั้นๆเพื่อนๆจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็วันและเวลาที่เขาเปิดให้จองซื้อก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมนะคะจนถึงวันที่ 20 ตุลาคม 2565 เริ่มต้นก็คือ 8:30 นของวันที่ 18 ตุลานะคะใครสนใจก็อย่าลืมเติมเงินเข้าไปใน Wallet ให้เพียงพอแล้วก็กดจองซื้อนะคะขั้นตอนก็ไม่ได้ยากอะไรเดี๋ยวจะแนบลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างเผื่อใครอยากจะไปเตรียมดูก่อนว่าเราจะต้องกดอะไรยังไงบ้างนะคะตรงนี้ก็นำเสนอเอาไว้นะเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนนะคะตรงนี้ให้พิจารณาตามเงินแล้วก็ตามความเสี่ยงตามดูว่าเหมาะสมกับเราหรือเปล่านะธัญถือว่านำมาสรุปให้เอาไว้เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะใครสนใจก็ไปต่อใครไม่สนใจตรงนี้ก็ถือว่ารู้เอาไว้ว่าตอนนี้ในตลาดเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาบ้างค่ะเดี๋ยวเรามาทำ checklist กันแบบ 3 ข้อสั้นๆนะคะว่าหุ้นกู้ชุดนี้จะเหมาะกับใครบ้างนะคะ 1 ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้หุ้นกู้ที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าความเสี่ยงของหุ้นกู้ในชุดนี้อยู่ระดับที่3นะคะอยู่ในโซนความเสี่ยงต่ำแล้วก็อันดับเครดิตดีนะคะตรงนี้อยู่ในระดับ A ลบเลยทีเดียวนะ2ก็คือจะเหมาะกับคนที่ชอบความสะดวกนะคะซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่าหุ้นกู้นี้เป็นหุ้นกู้ดิจิทัลนะคะเราไม่ต้องเดินทางเราสามารถซื้อขายบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะและ3ก็คือจะเหมาะกับคนที่ มีเงินเย็นนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรดี ก็นำเงินมาซื้อหุ้นกู้ไว้ก่อนนะคะ เราจะซื้อแบบถือยาวจนครบกำหนดตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนซื้อแล้วรอขายไปลงทุนอย่างอื่นที่ผลตอบแทนดีกว่าตรงนี้ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าข้อดีของหุ้นกู้ดิจิทัลก็คือขายคืนก็ง่าย สามารถทำได้บนแอปเป๋าตังได้เลย แต่ก็คือเราอาจจะมีโอกาสกำไรขาดทุนนะ เดี๋ยวตรงนี้ทางจะทำให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะ3ข้อตรงนี้นะใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจให้หน่อยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทันก็มาแค่นี้นะใครชอบคลิปสไตล์นี้บ้างพิมพ์คำว่าชอบให้หน่อยนะคะเดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้กองทุนรวมนะคะหรือว่าเงินฝากสลากออมทรัพย์อะไรต่างๆเดี๋ยวท่านจะรีบนำมาสรุปฝากกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะสำหรับรายละเอียดของหุ้นกู้ชุดนี้นะคะหุ้นกู้ดิจิทัลบางจากเดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างเพื่อนๆอย่าลืมนะคะไปศึกษาทำความเข้าใจให้ดีก่อนที่เราจะเริ่มต้นลงทุนนะวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย